สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และวันนี้ส้มมีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ก็คือทัวร์บุญหนุนความรู้รุ่นที่2ที่จะพาเพื่อนๆไปไหว้พระถวายสังฆทาน และฟังประวัติต่างๆที่วัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนค่ะ และกิจกรรมลงรักปิดทองเสริมบุญบารมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่2เช่นกันค่ะ จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจงานไหนนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ สำหรับการขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าการจองกิจกรรมค่ะ แล้วเราไปพบกันในวันที่ 18 หรือวันที่ 19 นะคะ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนแล้วรวมไปถึงท่านที่ลงทะเบียนรุ่นแรกด้วยนะคะ ที่เราจะมีทริปวัดโพวันที่ 4 พฤศจิกายนและ ลงรักปิดทองรุ่นที่ 1 ส่วนตอนนี้เราไปฟังเล่าเรื่องชาดกกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และวันนี้ส้มมีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ก็คือทัวร์บุญหนุนความรู้รุ่นที่2ที่จะพาเพื่อนๆไปไหว้พระถวายสังฆทาน และฟังประวัติต่างๆที่วัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนค่ะ และกิจกรรมลงรักปิดทองเสริมบุญบารมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่2เช่นกันค่ะ จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจงานไหนนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ สำหรับการขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าการจองกิจกรรมค่ะ แล้วเราไปพบกันในวันที่ 18 หรือวันที่ 19 นะคะ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนแล้วรวมไปถึงท่านที่ลงทะเบียนรุ่นแรกด้วยนะคะ ที่เราจะมีทริปวัดโพวันที่ 4 พฤศจิกายนและ ลงรักปิดทองรุ่นที่ 1 ส่วนตอนนี้เราไปฟังเล่าเรื่องชาดกกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีใครมาฟังบ้างเอ่ย วันนี้ต้องบอกว่าส้มออกมาจัดรายการนอกสถานที่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ แล้วก็อยู่ที่อำเภอปัวนะคะ ตอนแรกเนี่ยพยายามจะหาวิวที่ให้เพื่อนๆได้เห็น แต่ว่าเนื่องมาจากว่ามันมืดแล้ว แล้วก็พอดีเมื่อกี้เนี่ยเราพยายามไปลองนั่งจุดหนึ่งแล้วค่ะ ปรากฏว่ายุงกัด ก็เลยต้องกลับมาเป็นที่ห้องนอนนะคะ ต้องอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวคอยชมรูปสวยๆจากวัดจังหวัดที่จังหวัดน่านได้เลยนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ เข้าสู่รายการเล่าเรื่องชาดกค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้เนี่ยสังเกตว่าในเพจเนี่ยมีความเขาเรียกว่า มีการกดไลค์อะไรแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลย เข้าใจว่าเป็นเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ที่เพิ่งมาเจอเพจเราด้วย แต่ว่า ฝากไว้นิดนึงค่ะ ก็คือบางท่านเนี่ยกดเข้ามาดูแล้วนะคะ ถ้าชอบใจเพจเราเนี่ย หรือว่าถูกใจเพจเราเนี่ย ฝากกดติดตามนิดนึงค่ะ เพราะว่ายอดกดไลค์เนี่ยเยอะขึ้น แต่ว่ายอดกดติดตามเนี่ย ไม่ได้เยอะขึ้นในสัดส่วนเดียวกันค่ะ ต้องบอกแบบนี้เนาะ ขอนิดนึงเนาะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคนที่ทำช่อง เพจเอ่ย หรือว่าช่อง YouTube เอ่ยเนี่ย ส่วนหนึ่งกำลังใจเราก็มาจากการติดตามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีการติดตามเยอะๆเนี่ย อันนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าการที่เราจะทำอะไรเนี่ย มันก็อาจจะง่ายขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งกับ เพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างตอนต้นเนี่ยที่ส้ม ในคลิปก่อนที่จะเข้ารายการนะคะ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะ เผื่อท่านใดฟังแล้วงงเนี่ย เพราะว่าอาจจะ พูดแล้วก็วนนิดนึง ก็คือในอนาคตกันใกล้นี้นะคะ กิจกรรมที่จะเร็วที่สุดเนี่ยก็คือวันเสาร์นี้จะมีกิจกรรมลงรักปิดทองนะคะ ซึ่งเต็มแล้วนะคะ คนที่สมัครไว้เนี่ยเดี๋ยวส้มจะส่งประมาณวันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวส้มจะส่งเรื่องจุดนัดหมายกันอีกทีนึงเวลานัดหมายนะคะ แล้วก็ อาทิตย์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกาค่ะ ก็จะเป็นทัวร์บุญหนุนความรู้นะคะ ซึ่งเป็นวัด พระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเราพาไปแล้วก็คือวัดสุทัศน์สามารถหาโพสต์ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจแต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าพวกเราไปทำอะไรกันนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ แล้วก็เราสามารถส่งแชร์ภาพเก่าๆของทริปวัดสุทัศน์ให้ดูได้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ หลังจากวันที่ 4 นะคะ เราเว้น 1 สัปดาห์ค่ะ เราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือ ทริปของวัดโพค่ะ ซึ่งเป็นวัดโพรุ่นที่ 2 ซึ่งที่เมื่อกี้ประชาสัมพันธ์ไปก็คือรุ่นของวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนค่ะ ซึ่งยังมีที่เหลืออยู่นะคะ ในราคาเพียง 199 บาทค่ะ แล้วต่อกันเลยค่ะ ก็คือวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน ก็จะเป็นกิจกรรมลงรักปิดทองรุ่น 2 ต้องบอกว่าที่นั่งเหลือแบบน้อยมากๆแล้วค่ะ ก็ถ้าไงสนใจกิจกรรมไหนนะคะ ทักมาได้เลยนะคะในเมสเสจเนาะ หรือว่าเขียนไว้ในโพสต์นี้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวส้มจะส่งข้อมูลให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรา อาจจะต้องบอกกับเพื่อนๆบอกว่าเรา จะมีลักษณะนี้นะคะ ก็คือการไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันอังคารค่ะ เวลา 1 ทุ่มถึงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งเป็นชื่อว่าเล่าเรื่องชาดก ซึ่งส้มจะนำชาดกของ จากหนังสือพระพุทธเจ้า500ชาตินะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ 27 แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังร่วมกันนะคะ ตอนนี้มีท่านใดฟังแล้วเสียงชัดไม่ชัดยังไงหรือว่าภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้โชว์ให้เห็นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนก็คือตรงนี้เนี่ยเขาพยายามจะแบบติดภาพที่เป็นลักษณะของ เป็นจังหวัดน่านนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูวัดต่างๆของจังหวัดน่านนะคะ ที่เราอาจจะลงในไม่ช้า แล้วก็จริงๆยังมีสต็อกภาพอื่นๆเข้ามาเหลืออีกเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องชาดกนะคะ พี่ติ๊กนะคะ พี่ติ๊กบอกว่ามาตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ พี่ติ๊กนี่เป็นพี่สาวส้มเองนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็น เขาเรียกเป็นผู้อุปการะคุณ <laughs> ผู้มีอุปการะคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือช่วยผลักดันน้องมากๆเลยค่ะ แล้วก็พี่ติ๊กบอกว่าห้องเรียบร้อยมากเลย <laughs> ใช่ค่ะ ห้องเรียบร้อยมากเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปฟังชาดกเรื่องที่ 27 กันค่ะ ซึ่งมีชื่อเรื่องว่า ทัพหธรรมชาดกค่ะ ทัพหธรรมชาดกนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ทัพหธรรมเนี่ยก็คือ พระเจ้าทัพหธรรมเนี่ยเป็นราชาผู้ครองเมือง พาราณสีนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยก็มีช้างคู่กายชื่อว่าโอธิพยาธิค่ะ ซึ่งช้างคู่กายเนี่ยก็คือร่วมเป็นร่วมตายมากับพระองค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ไปรบทัพจับศึกนะคะ ก็ออกไปสู้กับพระองค์มาแล้ว หรือว่าการอยู่คู่บุญบารมีเนี่ย อย่างเพื่อนๆจะทราบว่าอย่างพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะมีช้างคู่บุญใช่ไหมคะ ก็คือ ช้างตัวนี้เนี่ยก็คือชื่อว่าโอธิพยาธิค่ะ ทีนี้ตัว ทัพหธรรมนะคะ พระเจ้าทัพหธรรมเนี่ยตอนที่ เหมือนกับว่าช้างเนี่ยมีประโยชน์ แล้วก็ ทำประโยชน์ทำคุณให้เนี่ย พระองค์ก็พระราชทาน ทรัพย์สมบัติหรือว่าแต่งตั้งหรือว่ามอบในส่วนที่ เขาเรียกว่าให้ ยกย่อง ช้างตัวนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้เลี้ยงดูอย่างดีลักษณะนี้ค่ะ แต่พอช้างแก่ลงค่ะ ก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้ใยดีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ในชาตินี้ค่ะ พระโพธิสัตว์เนี่ยเสวยชาติเป็นอมาตย์ก็คือเกิดในตระกูลอมาตย์นะคะ แล้วพระองค์เนี่ยก็เป็นอมาตย์ก็คือช่วยในการ ดูแลพระราชาด้วยนะคะก็จนในที่สุดเนี่ยช้างเนี่ยก็เหมือนกับว่าโดนผลักไสไปอยู่ในป่าต้องไปหากินเองค่ะแล้วในที่สุดตัวของช่างปั้นหม้อนะคะก็คือ ในช่วงนั้นเนี่ยไม่มีวัวควายที่จะมาช่วยขนของก็คือลากเกวียนนะคะก็ได้ไปเอาช้างคู่กายของพระเจ้า ทัน ทหธรรมนะคะมาใช้ก็ซึ่งมีความ แก่ชรามากๆแต่ว่าก็ต้องมาทำอะไรลักษณะนี้เนี่ยตัวของช้างเองเนี่ยก็รู้สึกเสียใจมากๆค่ะที่ โดนประมาณว่าโดนนายเนี่ยไม่สนใจใยดีแล้วก็ ทอดทิ้งตัวเองไม่เหมือนกับตอนที่ตัวเองเนี่ยออกไปทบรบทับจับศึกได้หรือว่ามีประโยชน์กับ ทางพระราชานะคะตัวเองเนี่ยก็เลยไปบ่น กับอมาตย์ ว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะพออมาตย์เนี่ยซึ่งในชาตินั้นเนี่ยก็คือผู้เสวยชาติเป็นอมาตย์เนี่ยก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยหาวิธีค่ะ อมาตย์ก็หาวิธีที่จะเข้าเฝ้าแล้วก็กราบทูลเกี่ยวกับเรื่องช้างให้กับพระราชานะคะทีนี้เนี่ยพอได้ถึงเขาเรียกว่าพอเหมาะเจาะที่จะได้คุยเรื่องนี้นะคะอมาตย์ก็แนะนำว่า จะ พระราชทานอะไรก็ได้แต่ว่าไม่ควรพระราชทานช้างเกียรติยศที่มีบุญคุณต่อพระองค์ พระองค์ควรตอบแทนช้างด้วยการรับมาเลี้ยงดูอีกครั้งเพื่อให้พระองค์มีความสุข พออมาตย์ได้ตรัสกับพระองค์อย่างนั้นนะคะพระองค์ก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นความจริงว่าตัวเองเนี่ยทอดทิ้งช้างคู่บุญบารมีไปก็เลยนำช้างโอธิพยาธินะคะกลับมาเลี้ยงอยู่ดูแลอย่างดีนะคะในพระราชวังต่อไปค่ะและนี่ก็คือ เรื่องเล่าของ โทษนะคะเรื่องเล่าของธรรมนิทานชาดกชาติที่27นะคะก็คือทัพหธรรมชาดกค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าความกตัญญูกตเวทีจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราสมหวังทุกประการค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะพุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่กระทำคุณงามความดีให้ก่อน ชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากไว้แล้วภายหลัง เขาจะทำหรือไม่ก็ตามเขาก็คู่ควรกับการบูชาตลอดไปค่ะและนี่ก็คือชาติที่27ของ พระพุทธเจ้า500ชาตินะคะชื่อเรื่องว่าทัพหธรรมชาดกค่ะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตมาอ่านคอมเมนต์สักครู่หนึ่งนะคะระหว่างนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางคุณเทพิทักษ์นะคะ คุณเทพิทักษ์บอกว่ากรุงเทพชัดดีครับ ชัดเจนดีนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณเทพิทักษ์ถ้าส้ม เข้าใจผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าส้มเพิ่งเคยเห็นคุณเทพิทักษ์ในไลฟ์ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เราเป็นยังไงหรือว่าแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำได้นะคะ ว่าอยากให้เพจทำตรงนี้เพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรามุ่งมั่นที่จะทำเพจให้เป็นประโยชน์กับคนที่ติดตามมากที่สุดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ที่น่านนะคะ เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเราสองคนอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ เมื่อกี้ฝนตกค่ะ แล้วก็มีรุ้งด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่ได้เห็นรุ้งมานานมากๆแล้วค่ะ ยังอยู่กันดีไหมเอ่ย รู้สึกว่าอาจจะไปทำธุระกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกมีคนอยู่ 7-8 คนนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 4 คนนะคะ ยังไงอยู่เป็นเพื่อนส้มกันก่อนนะคะ เดี๋ยวส้มจะมาเล่าเรื่องชาดกให้ฟังกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ชาดกเรื่องนี้นะคะก็คือชาติที่ 27 ค่ะ ชื่อเรื่องว่าทัพหธรรมชาดกค่ะ ทัพหธรรมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อของพระราชาที่กรุงพาราณสีค่ะ ชื่อพระเจ้าทัพหธรรม ตอนนั้นนะคะ พระองค์มีช้างคู่กายหรือว่าคู่บารมีเนี่ยชื่อว่าโอธิพยาธิค่ะ ซึ่งช้างเนี่ยออกไปรบทัพจับศึกกับพระองค์นะคะ รวมไปถึง ได้ติดตามพระองค์เนี่ยไปทำพระกรณียกิจต่างๆ แล้วก็พระองค์เนี่ยก็คงทรงรักช้างตัวนี้มากๆนะคะ ก็ได้พระราชทานรางวัล ได้พระราชทานเกียรติยศ แล้วก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีค่ะ จนในที่สุดเนี่ย มันก็ใช้เวลานานออกไปนะคะ จน ช้างตัวนี้เนี่ยได้แก่ชราลงค่ะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรื่องรบทัพจับศึกเนี่ยก็น้อยลงนะคะ แล้วก็เลยพระราชาเนี่ยก็เลยทอดทิ้งช้างตัวนี้เนี่ยไปโดย เขาเรียกว่าไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ ช้างเนี่ยก็ต้องไปหากินเองตามทุ่งหญ้าตามป่านะคะ ตอนหลังเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ว่าช่างปั้นหม้อค่ะ ก็ไม่มีพวกช้างโทษค่ะ ไม่มีพวกม้าหรือว่าวัวหรือว่าควายเนี่ยที่จะเทียมเกวียนเพื่อลากของไปส่งนะคะ ก็นำช้างซึ่งเป็นช้างคู่กายของพระราชาเนี่ยค่ะมาลากของ ตัวช้างเองเนี่ยก็รู้สึก เขาเรียกว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่พระองค์เนี่ยทรงทอดทิ้งตนนะคะ จนตนเนี่ยก็ได้ไปคุยกับอมาตย์ค่ะ ซึ่งอมาตย์ในชาตินั้นนะคะ ก็เป็นพระโพธิสัตว์นะคะ มาเสวยชาติเป็นอมาตย์ในชาตินั้น ช้างก็ได้ไปบอกถึงว่าตัวเองเนี่ยมีความลำบากขนาดไหน แล้วก็ความเสียใจที่พระทัฬหธรรมเนี่ยไม่สนใจใยดีตัวเองเหมือนสมัยก่อน ทางอมาตย์เนี่ยได้ฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะให้พระราชาเนี่ยกลับมาสนใจช้างคู่บุญบารมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอได้โอกาสค่ะก็เลยบอกกับพระราชาว่าพระราชาเนี่ยควรจะดูแลคนที่เคย เขาเรียกว่าควรจะตอบแทน ให้กับช้างที่มีเกียรติยศที่มีบุญคุณต่อพระองค์ พระองค์ก็ควรตอบแทนด้วยการกลับมาเลี้ยงดูอีกครั้งเพื่อให้พระองค์มีความสุข หลังจากนั้นนะคะ พระราชาก็คิดได้ค่ะ พระราชาก็เลยทรงปฏิบัติตาม แล้วก็ทั้งสองก็คือทั้งช้างแล้วก็ทั้งพระราชานะคะ ก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าความกตัญญูกตเวทีจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราสมหวังทุกประการค่ะ แล้วก็พุทธศาสนาสุภาษิต ประจำเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าผู้ที่กระทำคุณงามความดีให้ก่อน ชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากไว้แล้ว ภายหลังเขาจะทำหรือไม่ทำก็ตาม เขาก็คู่ควรกับการบูชาตลอดไปค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือนิทานชาดกเรื่องที่ 27 จากหนังสือพระพุทธเจ้า500ชาตินะคะ ตอนนี้เรามาทักเพื่อนๆกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทำดีที่สุดแล้ว แล้วแต่จะคิดนะคะ บอกว่าสาธุนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้ายังไงฝากเพจแล้วก็ฝากไลฟ์ของเรานะคะ ที่จะมาเจอกันทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ไปดูที่ เขาเรียกว่าไปดูที่หน้าเพจนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคำว่าติดตามแล้วเนี่ย แสดงว่าตัวเองเนี่ยติดตามแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นคำว่า มันจะขึ้นว่ากดติดตาม ถ้ายังไม่ได้กดนะคะ ฝากกดติดตามให้ส้มกับโจนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ที่จะทำเพจที่ดีแบบนี้ต่อๆไป แล้วก็จะจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็มีประโยชน์กับทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เล่าเรื่องชาดกในช่วงไลฟ์สดของเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ถ่ายทอดสดจากจังหวัดน่านนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่วันอังคารหน้านะคะ เวลาเดียวกันก็คือเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบเล่าเรื่องชาดกนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย